สวัสดีครับผม
ครับผม
หนุ่มอีสานบ่าวไทบ้านครับเจอกันอีกแล้วครับพี่น้องกับเมนู
ครับ หัวหนูใส่เคียง
คือเรา
มาอีกแล้วเมื่อนี่
ก๋วยเตี๋ยวมันอีกแล้ว
หมวดก้อนเฮ็ดไอ
เห็ดออม
หัวคมหัวคม
เฮ็ดออมไหมเนาะ
ครับ
หมวดนี้ใส่อิหยังสูตรก๋วยเตี๋ยว
หมดความเห็ดออม เห็ดก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวครับสูตรไทย
เปลี่ยนเมนูไหม เอาใส่ซ้อนเขาได้มาคนให้เพิ่นเบิ่งได้ไหมมันเป็นยังไงนะ
ยอดเลย น้ำกระเทียมก็มีครบสูตรมินิมาสูตรใหม่ครับผม
มาสูตรไหมมันมาสูตรไหม
ทีมงาน สายจวดคือเราครับผมคนดังครับผมคนดัง
พูดอ่ะเบิ่งดู เป็นยังไง
คือเก่าครับคือเก่า คนดังไฟ
ติดแล้ว
พูดอ่ะเบิ่งดูบาทเนี่ยเป็นยังไง
เขามีคนดังเนี่ยว่าได้กินได้เนี่ย
บัวแล้ว
ขาดคนดังก็ได้
ขันบ่มีคนดังมากินเนี่ย
นี่ครับผมเมนูเหมือน
ด่านพี่
หันมาดังกับติด
เดิมครับผม
อันนี้ผักไทยครับนี่
ทีมงานสายจวดครับ
เหมือนเดิม
ผักไทย
ผมสวัสดีครับผมคุณิพ่อ
ครับเหมือนเด ม สวัสดีครับ
เจอกัน <laughs> คุณจา
เหมือนเดิมครับฆ่าเชื้อก่อนนะครับ
หาเสื้อก่อน
ฆ่าเชื้อก่อนครับผม
ทีมงานครับผม สายจวดของแท้
ฆ่าเชื้อก่อน
<laughs> โอ้เดี๋ยวผักใส่
โอ้เอาใส่ทำเนียบมื้อนั้นมันขมหลายโพดมื้อนั้นเอาทำเนียบพอดีแล้วผักไทยนะ
มันขมปวดสิ
มันออกขมหลายมื้อนั้นเอาแตะบักแข้งให้ใส่ก็พอแห้งแล้ว
โอเคคนดัง
แข้งก็พอแล้ว
ยังไงคนดัง
ติดแล้ว
ใส่ว่าเนี่ยนะ ไม่ต้องใส่แล้วเนาะ
ร้อย
มากันเนี่ย
ติดแล้ว บรรยากาศ
เมนูจวดอยู่แล้วเฮามื้อนี้
บ้านเลยครับ
โอ้ย
แบบวิถีอีสานบ้านเฮาเลยนี่สุดยอด
สบายสบาย
แจ่มเลย
ใส่ผงชูรสหลายๆเด้อค่อยแซ่บเฮา
เอาบวง ไงเฮาอยู่ไสคนละที่
ฮะ
คนละที่เฮาอยู่ไส
บนอยู่กับตานะผมบ่
ไงเลย
ตาเด้
แซ่บเลยเฮามื้อนี้
ข้าใส่บ่
ใส่ครับใส่
ใส่
ใส่ว่ากันใส่สีซอย
รถเดี๋ยวเขาใส่รถ
คนมีคาเนาะ
อย่างเลย
ใส่เลย
คนมีคา
ผงชูรส
มันต้องมีคานบ่
เอาหลายเลยหัวหน้าใหญ่ผงชูรสเขาเอาหลาย
ฮะ
ครับเชฟ
บัวมี อันเดียวนึงนะ
ฮะ
มีหัวเดียวนึงนะจัก4 กิโลนี่นะ
ฮะนะ
เออ
เอาใส่3 โลใส่3โลพอ
ใส่เบิดเลยวะ 3 โลบ่
<laughs>
โอ้
ใส่3โลพอ
ใส่3โล
บ่ไหวแล้วปลานั่นนะบนเฮ็ดน้ำปลาเด้
FC สิโอนเงินมาให้ซื้อเสื้อเอา
เห็นแล้วบ่นี่ครับปูเห็นแล้วบ่ครับนี่ปูนี่เห็นแล้วบ่ปู
ขอบคุณเพิ่น
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ปู
ปู ยอด
เสียบตำเส้น
ที่ได้เสื้อใหม่เลย
เหรอ
ต้องซื้อให้เขาเบิ่งเนี่ยเขาโอนเงินมาให้แล้ว
เออ
เพิ่นบอกว่าเห็นใส่แต่เสื้อแดง2 มือแล้วเขาบอก ไปโอนเงินมาให้ซื้อเสื้อ
โอ้ตายหาเวียนกรรมเลยนะงานเนี่ย
ขอบคุณหลายๆตัวโอ้ย
โอ้นี่พ่อมาทำนี่
บอกเพิ่นตัว
ขอบคุณครับหลายๆพอแล้ว
พ่อบ่นี่ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ได้เสื้อใหม่ต้องใส่มาให้เพิ่นเบิ่งนำเด้
กำลังปั่นเนาะครับ ไม่ใส่มาแล้วเนาะก็ได้ของไม่ต้องใส่มาเบิ่งแล้วเนาะ
งบห้องว่ามีตาเสียอีกเนาะตาเสียทีมเนาะ
เพิ่นอยู่อเมริกาเพิ่นเด้
ตัดเสียทิมบ่ดีบ่
โอ้
เพิ่นโอนเงินมาให้สิให้ลุงเผิงซื้อเสื้อ
ฮะ ตัดเสียทิมบ่ดีบ่
เห็นบ่ได้เสื่อม
ในเงินบ่มีงบปานใดเอาซ้ำนี่ซะก่อนเฮาน่ะ
ไม่พอใส่พร้อมเขามานี่
พริกไทยบ่ใส่บ่
สุดรส
ใส่ครับทุบเลยครับ
ใส่หลายแซ่บหลายเลย
งาน
ครับ
อะไรจะไรบ่
ใส่หลายแซ่บหลาย
เบิดหัวแล้วครับ
ใส่เบิดหัวเลยหัวหน้า
เบิดหัวแล้วครับเบิดหัวแล้ว
เออ
อีกบ่อยู่นี่
ตำสูตรใหม่นะครับเด้อนี่ตำสูตรใหม่
ไม่น่าจะมีนะครับ
ข้างไกลละอุ้ยบ้านเลยสุดยอดเนี่ยทั่วดินก็มี
เอาแบบสุดๆเลยเฮา
นี่ กับทีมงานสายจวดคือเก่า
ไปเลย
สีสหายบรรยากาศติดแม่น้ำโขงคือเก่าครับคุณข้างคุณ
บรรยากาศ
นี่สูตรบ่นี่
ไอ้ย่ออันนั้นมัน
เออ
จอดรถ
เออ
ยอด
สดน้ำน้ำมาไหลเลยคุณน่ะ
เอ้า ไม่ยังคือเดี๋ยวเงินมาตากบ่เนี่ย
ฮะโว้ยรถขนเงินก่อนนะ
หัวหน้าร้อง
โอ
หัวห้น้าร้องใส่น้ำมาไหลเลย
สงสัยเงินตกน้ำ
สดน้ำ
รถขนเงินมันตกน้ำ
มันตัวนั้นเฮียบ่
รถขนเงิน
รถขนเงิน
เนี่ยรถขนเงินของแท้
แมน
รถขนเงิน
เพราะว่าเงินพาดอยู่หนารถเลย
เงินตกน้ำ
เครื่องปรุง เน้นๆเลยนี่
นี่ครับ หอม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 
สุดรส
ใส่ลายแซ่บลาย
งานถูกต้อง
พี่น้อง
ได้อีกเนี่ย
สูตรใหม่เนาะ
แซ่บๆหวานๆ
เขียวเลยอ่ะ
คลุบเลยนะครับ
สูตรพิเศษ
โอ
ครับ
้ เพิ่นจัดให้เลย
เขาเรียกว่า
อะไรครับ โคตร ฮะ
เอาทุกคนนะครับมาเด้อมาเด้อ
ไปเบิ่งดูแก่นั่นน่ะไปให้เพิ่นเบิ่งดูแก่นั่นน่ะ
เบิ่งวงนั้นด้วยเตี้ย
ทางผมก็กินเขา
ใส่หลายมันสิบ่ขึ้นบ่
อิ่มแล้วว่าทางนั้น
ตู้กินตัวนู้
บ่ขึ้นนะใส่หลาย
ทางนั้นอิ่มแล้วเรียบร้อย
เออพูดแล้วชื่อมัน
สูตรใหม่สูตรนี้นี่หอมนี่เนาะ
หอม
นี่สิหอมเลย
ตัวทุกคนหัวหอมเลยเนาะ
หัวหน้าร้องเพิ่นจัดให้เลยนี่น่ะร้าน
ครับ
ร้านค้า
สั่งเขาเจ้าจัดให้เลยแหละ
อ๋อคันเฮาบอกเขาเจ้าก็เฮ็ดให้เฮาแหละเนาะ
หอม
ฮะ
ห่วยเลยเหรอ
บ้านนั่นเจ๊อ้อยเพิ่นเอามาเดือเพิ่นน่ะ
อันนี้อหย่างเนี่ย
เครื่องปรุงพวกซอสพวกหยังครับ
เออเพิ่นรู้เลยร้าน
พวกซอส
อยู่นี่ฮอด
พริก
งาน
พริกไทย
ไทยซอสดำ
ที่เด็ดเลย
นอดผักไทย
ไทยก็มี
อันนี้พริกแกงครับพริกแกง
เทียมดอง
เฮายังอยู่เนาะเครื่องคุณเอาตัว
น้ำกระเทียม
เมื่อจะพากิเอาตัวเก่าก่อน
เปิดแล้วมา ตัวก็มาตัวก็มา
เออ
จัดเต็มเลยครับมื้อนี้
ใส่เบิดมันสิเข้มพอเนาะเอา
เมนู
งาน
พอดีงามๆมันสิอันนั้นหอม
ฮะ ไม่จงเอาแต่ซิมเนี่ย
ว้าย
จงเอาแต่ซิมเนี่ย
ครับ
ได้เบิ่งแล้วพี่เตี้ยเปิดให้เบิ่งแล้ว โอ้เกี่ยวป่านี่เอาอีกสักเป๊กกัน
เดาเลย
เนี่ยจะเอามาในกล่องเลยเอาไปห่างๆ
อุ้ย
อันนี้
หันตามัน
สีสัน
ว่าอันนี้ขายเสื้อหรอกอันนี้
เดี๋ยวคนมันก่อนเด้อ
กันมันห่างๆ
กันมันเข้ากันกับแต่พ่อเลย
เดี๋ยวผมบอก สุดยอดเลย
สีสันยังไม่ได้ครับเอาเบิดเลย
โอ้ยเออไปเลย
นี่แหละครับ
โอ้ย
มันจะออกหวานๆหน่อยนึงพี่น้องเด้อ
โอ้
โอ
ที่เด็ดเล้ยนี่ เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว
นี่เรามองอันอองอันนั้นเราเผาป้านะ
นี่วะ
แต่ว่า
จับไป
มาในสูตรใหม่
ไอ้ขยะเขาใส่ถุงไว้เดี๋ยวพักตู้จะเอาไปกินให้
หนูคือเขาไปว่าเห็ดสูตรไหม คล้ายๆอบ
มีพี่แกงบ่ในนี่สอบเบิ่งให้นะครับ
พริกแกง
พริกแกงนี่ดิพริกแกง
อุ้ยสมควรบอกว่าสมควร
บ่ มันมีถุงหนึ่งเปิดอยู่
บ่
ตรงนั้นตรงนั้นทั้งนั้นละ
น่าจะมีมั้งพี่น้อง
ลูกกระพกพริกอ่ะโอ้พกกระแดกกันนะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ผู้แดก
เห็นบ่เห็นแล้วบ่
เครื่องปรุงเพียบ
มีบ่อยู่หั่นน้ำตาลใส่หน่อยนึงบ่ใส่ไหม
ว่าแต่อันนั้นก็พอแล้วแต่อันนั้นเฮานั่นก็ได้แล้วเห็น
บ่มีครับปาดเลยนะครับ
ปาดเลยพริกแกงไม่มี
แกง
ปาดเลย
ปาดเลย
นี่มีดบางข่อยอยู่หั่นเด้มือข่อยเอ๊ะ
ยันตายเพราะนั้นนะ
ปาดมือกันเนี่ย
ใส่
แซ่บเด้
สักหน่อย
แซ่บจนเลียมือเตี้ยเลียหยังเลียด
โอ้ยพริกแกง
โอเคครับ
สุดยอดเลย
หอมในสูตรนี้มันสิหอมไอ้
อ๋อมันอยู่คนละอย่างเลย
ของเครื่องแกงครับของเครื่องพะโล้เครื่องอย่างเงี้ย
อันเขาใส่ว่ามันว่าไอ้ใบกะเพราเขาเนี่ย
เอาแต่ใบมะกรูดครับใบกะเพราไว้ที่หลังครับ
อ๋อ
ใส่โหระพาจะหอมกว่านี้นะ
ปาดมันใบมะกรูดมันคือหูสร้างเนี่ย
เด็ดเลยครับ เด็ดเลย
มันหูสร้างว่ะ
ใหญ่มาก
โอ้
โอ้ตายฮะ
จับเถอะว่ะ
บ้านหูสร้างก็บ่ปานเว้ย
ใหญ่มากใบมะกรูด
คุณแม่
เลย
สุดยอดสุดยอด
นิด
คุณแม่
เอาไม่ใส่ลงเถอะ
อยู่หลังบ้านนั่นเด้
ปื๊ดใบมะกรูดขึ้นใหญ่ครับ
อันนี้ทิ้งเลย
โอ้
จัก
ย่านเด้อบนใบมะกรูดปลอมบ่เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ตายโตไปขุดปลอมยังไง
ใส่ใบมะกรูดนี่เลี้ยวเลย
ไปคนละอย่าง
มาละเดี๋ยวสิห้อยรถเมื่อถิ่มให้ดอกเอาถุงขยะ
ตวด
เอ้ยเบิ่งไปคนดังนะเป็นยังไง
คนดังถ้าบ่มีคนดังบ่ได้กินนะ
งั้น
พอแล้ว
คันเพราะว่ามันมีไฟ
ถ้าบ่มีคนดังบ่ได้กินคือ
เอาละโป้งๆมาเนี่ย
บ่มีคนดังคือบ่ได้ดัง
โอเค รอให้มันเดือดๆครับ แล้วเพิ่มน้ำ
เดี๋ยวเรามาสุดแซ่บน้ำกันครับผม
ครับครับครับ คนหาหนูนี่
เรียบร้อยแล้วครับผมสุดยอด
นัวๆครับนัว
กำลังตักออกกันเนาะ
ๆนัวๆครับนัว
พอพอพอ
สูตรแบบ
ไม่พอจังได๋เนี่ยมันบ่ทันได้เบิดอยู่นะ
เอาไว้เขาเจ้ากินซะ
สูตรใหม่ครับผม ใส่ผงก๋วยเตี๋ยว
ใหม่เด้อครับเด้อสูตรใหม่อันนี้บ่แม่นอ้อมมันนี่แบบคล้ายๆหยวย
เขียวเลยนี่
เอาน้ำสิเบิดแบ่งน้ำกันนะ
พอดีไปเฮ็ด
เนาะ
เฮ็ดเด็กน้อยเขาอยากตอนท้องบกจังน้อย
กินแซ่บๆเด้อ
แล้วอยาก
ไปอาลาดมาเนี่ย
โอ้เปิดอาลาดเลย ผู้ใดเด้อครับเด้อเด้อผู้ใดอ่ะนะผู้ใดมา ผู้เฮ็ดอยู่พี่
ไปแล้วครับไปแล้วครับจี
อืม
มาครับผมกินเขาวมาครับผมแซ่บๆ
เออบาทเนี่ย
กับทีมงาน
ดีเด้อมันเสียบ
หลายคนเลยเหมือน
เอา
สายจวด
มีหลายโพดนี่พูน
ทีมงาน
สายจวด
โอ้ย
สั่นแม่อย่าสั่นเดี๋ยว
มาเลย มาเด้อครับเด้อ
มาเด้อกินข้าวครับแซ่บๆครับผม
เนื้อ
นั่นบอกคือเพื่อนตัวแซ่บ
แซ่บครับแซ่บ
บวงมาใส่ครับบวงมาสด
แซ่บเลย
จะบวง
ของอีสาน
อาหารอีสานบ้าน
อาหาร
มื้ออาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ
ว่างเลย
อื้อหืออ๋อ
สุดยอด
แซ่บปะ
หาที่ไหนได้
เดี๋ยวเลย
ขาเสื้อนี่มันสิบ่เศร้าสันทั้งพี่ทั้งพี่
เขาบ่ได้เขาบ่ตาม
ตัวของตัวตัวนี้บ่
จักแล้วของคุณได้สักนี่ของผม
บ่สันสันตลอด
จังน้ำแล้ว
ดาว
จักแล้ว
ของไผวะต้องแห้งเด้อ
บ่ฮู้กัน
คือของอีพุดบ่
ได้แล้ว
หมา
พาผมกินข้าวแซ่บเลยมื้อนี้
สุดยอด สุดยอด
เห็นปะ
นั่นมา
มึงเอาตัวนี้ตัวบ่
กินนำกันนะ
กล้องเขาบ่เคยบ่
ลงหม่อง
นี่นะ นี่แหละข้าวเหนียว
ลงหม่องแล้ว
สะออนข้าวเหนียว สะออนเนาะ
เอาไปสิปิ้งเนื้อก็มี ไปกิน
กินกิน น่าจะแซ่บ โอ้ย ข้าวก็ขาวงามครับ เป็นไงบ้างนะพุ่นน่ะ
ครับ
งามเนาะ
ข้างในเลยพุ่นน่ะ เฮ็ดจั่งใดคนคิดอะไรมากินข้าวงาม
ของวัวขาวคือแดงทำแบบนี้
แต่ว่ามันบ่ให้มันออกหวานจังหน่อย
อู้ สนิทพ่อตาบ่หวาน
เนี่ยมันบ่ มักก็นี่
บ่ได้ใส่น้ำตาล บ่ได้ใส่หลาย
บัวหวานแต่ไอ้นั่นเฮาก็พอแห้งได้ถุงหนึ่งแล้วเนาะ
เครื่องก๋วยเตี๋ยว
เครื่องก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าเครื่องก๋วยเตี๋ยวนี่หอมอยู่เนี่ย
น้ำนั่นนะ
หอมเนาะ
หอม คือหย้วยคือหยังเนี่ย
อ๋อ
เปลี่ยนเมนูสูตรใหม่
สูตรนี้แน่นอนเลย
เปลี่ยนเมนูสูตรใหม่หน่อยยังไงได้
แซ่บดี
โอ้ย เด้อครับเด้อ กำลังสิแซ่บ
กินแล้วจะอิ่มหัว
ตัวละตัวกันนี่ว่าตาด้วย
แซ่บ
ยังบ่ได้
ฮะ
โอ้ เป็นไง นี่หัวขาอ่อนทั้งคักเนี่ย เนี่ย ฟันบางๆ นี่ทั้งคักเนี่ย
รถบักกอบทั้ง
ผู้ใดเป็นหางเนาะ
โอ้โห
ปาด
ผู้สาตัดไว้อย่างดีมื้อนี้หั่นน่ะ
ของ
สุดยอด สุดยอดความอร่อย
เฮ็ดงานอิสระจังซี่แหละ อยากให้เคยกิน
แม่น
ห่วย มันธรรมดาแล้วเนาะ
สั้นข่อยมากกว่าพ่อตู้ แต่คนเฮาอย่าไปสร้างหนี้ เอาแบบเศรษฐกิจพอเพียง
แม่นกินไป
นี่ 5 บาทกินก็ 30 บาท
ข้าวสวย
ยุ่งแล้ว
ยุ่งแล้วไปนำ
แล้วก็สวยก็แซ่บมาก เอาน้ำมันราด
กับข้าวเจ้าเนาะ ใส่ข้าวสวยข้าวเจ้า เอ้า ไม่ใช่เหรอ
โอ้ มีไก่ไหม
โอ้ มาใส่อีก
มี
แต่มาปุ่นแม่นหมามาฮอดพี่มันไก่
มีลูกเขาน่ะ
นั่นวะ ของตัววางนี่วะ
ของบ่วาง แซ่บแซ่บ
นำทีแล้ว
นี่มื้อนี้แหละกินข้าวนี่
สุดยอด
มานาลอง
สูตรใหม่
ครับ
บางเทื่อกิน
กินแบบนี้ข้าวนี้กัน
ข้าวแล้ว กินข้าว
คุณนะ แหม บัดนี้ ดูเลยเมนูยังกินมื้อในห้อง ตำหุ่งบ่
เอาลง
โอ้อยากกินลาบปลานี่เนาะ แซ่บ
ไม่ มาไปดีๆฝานออกฝานออกก้อย
ก็ดีเนาะแม่นบ่
ก้อย
เพราะว่าก็สั่งก็อยู่ไกลดอกว่าเนาะ
ตั้งอยู่บันเดือนดิ
เดือเบิด
เอาจากตัวนั้น
รอเอาป่าน้องน้ำ ป่าน้องน้ำโล40 บาท
น้องน้ำคือ
ไม่ว่าตัวละโล2 โลนะมันฝานออกเนี่ยมันก็ดี
ตัว2 โล 3 โล
ฝานฝานฝานเราเขาก็
โล40 บาทจุ
ซื้อ100กินไปเลย
แต่เป็น
มักเลยก็นั่นจ้ะ ช่างว่า อยากเลยกินกิน
มาฝานอยู่ดี ฝานน้ำมันมีอะไรมันบีบน้ำใส่ ใครเอา มันแดงลงขั้วใส่แบบนี้
เจ้าดีบ่า แซ่บคือเก่า
แก้วเลย
แซ่บบ่แซ่บมันเนาะ
เหมือนจะว่าตอนเบิดก่อนน้ำเด้อหือน้ำเบิดก่อนตอน
มันจะเป็นไป
กำลังไปสาน้ำหาตอนอยู่เด้อครับเด้อ แซ่บเสย
มันเป็น
หนูมันหมุนมันหมุนนะมันหมุนเหอะ
มันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเฮ็ดอิหยังก็สร้างถ้ามีน้ำ น้ำบกก่อน
แซ่บรวด
กินตอนที่หลังต้มก้อนต้มไก่ต้มเป็ดต้มปลาคือเขา ผู้ลงคนบ่กินตอนเนี่ย
ตัวตะน้ำ
กินเขาปั๊บซดน้ำโกกซดน้ำโกกเห็นบ่หันมาทีนึงเบิดเหลือแต่ตอนอีเด้ <laughs> เป็นนั่น
เอาไว้ปรุงแมลงมันยังว่าอยู่ว่ะ ใส่น้ำอีกอุ่นแมลงมันยังว่าอยู่
ฝนจะเอาอีกเด้
ยันด้วย
ครึ้ม
ตกไปเยอะหรอก
ทั้งครึ้มทั้งฝน
ข้าอยากกินยากจังหน่อยว่า
ฝนมันหลาย
แขวบ่ดี
ว่ามันธรรมดาเนาะ
แขวบ่ดี
เอาควายยำเดียเดียรึดหลด
ครับว่าอุ้มดึดอุ้มดึด
เดี๋ยวปวด
เฮ็ดแบบนี้ใครนั่นตะเขาสวยแล้วเขาจามมาใส่หนูหมดน้ำมันเลย
ตัวเพื่อนกูทั้งเลย ลื้นกินเลยเห็น
เอาน้ำ
ที่ลาบน้ำอ่อนเอาผักมาหลายๆเข้ามา หาผักมา
มาสร้างว่า
เป็นไปทั่วเนาะสู้เนาะ
เป็นไปทั่วทั่ว
แห้งเท่าเท่าไหร่ก็แห้งรอไปไหนโอ้ยเงือ
โอ้ยแห้งถ้าไปแห้งรวบไปน่ะ
เกาหลีวะ
เนาะ
มันละตู้เครื่องทำได้ เปิดหัดมันละต้องค่อยพอกันเดี๋ยวนี้โอ้ข่อยกำลังยากอยู่โอ้ยหุ่นไว้ไหลว่าซั่นว่า
น้ำลงได้แซ่บ
ครับยมบ่
ครับ มาแมงเด้
โอ้ถ้วยบางน้ำตาลที่อยู่ให้หวานครับแล้วขนาดกระเทียมดองถุงหนึงพุ่นเนาะ
แซ่บ
น้ำนัวครับกระเทียม
ทั้งนัวพวก
เอาภาษาอีหยังล่ะ ไม่
หอมกันหอมกัน
อืม
ที่ลงก่อนนะ
นะ
เอาแต่หลังมัน
ดังก็เลี้ยงเนี่ย นี่แบ่งกันอย่างเงี้ยอย่างเดียว
แยกครอบหมา
แยกเลย ไม่อยากบ่ได้
จับ
ตอนนั้นเนี่ย
ใจจริงแล้วมีผู้ใดขายเนื้ออันอาหารเทวดาบ่เอียนหั่นแหมเทวดาเพิ่นว่าแซ่บหลายเพิ่นไปเสื่องไว้ในดินพุ่นนี่แซ่บเด้เอียนก็ได้
แซ่บคือกัน ประมาณคล้ายๆอยู่เว้ย
เออ
แซ่บคักเลย
นี่เฮ็ดสูตรนี้เนี่ย
เฮ็ดสูตรนี้แซ่บคัก
เฮ็ดสูตรนี้เบิดตอนนั้นเนี่ย
ไปหาไหนเนาะเอียน
มันบ่ค่อยเฮ็ดสูตรเจ้ากินก็แซ่บเด้สูตรนี้ก็ได้สูตรคือขวดนัวก็ได้
เพิ่นสิรู้บ่เนาะเอียนมันหยังนี่เนาะปลาไหลนะครับเด้อปลาไหลพี่น้องไง
เอียนกับปลาไหลบ่คือกันเด้เอียนตัวใหญ่ปลาไหลตัวน้อย
ปลาไหลมีเกล็ดบ่
หืมปลาไหลตัวน้อยๆเท่านี้กว่าเท่านี้ปลาไหลน่ะมันจะไหลไปคันเอียนตัวบักใหญ่เด้บัดเนี่ยตัวท่อขวดตัวท่อนั้นผู้นี้ปลาไหลอะ
งูสิงกินบ่งูสิงกินบ่อ๋อกับตู่สมัคร
เจ้ากินล่ะ
งูสิงแซ่บ
ปลาไหลมัน
เดี๋ยวลองเฮ็ดคลิปก่อนงูสิง
บ่
พูนไปถ่ายคลิปอยู่คอกควาย
เอาซะเอา
บ่ผิดบ่
เจ้าเฮ็ดงูสิงบ่เป็นหยัง
ตอนนี้ลุงทั่วน่ะ
เอาเพิ่นเอา
โอ้ยบนนี้น้อยเนาะบนนี้น้อยเนาะไงพุ่นน่ะ
บ่เป็นหยัง
อืม
คันมาบ่ผิดนะบ่เป็นหยัง
กินคือกันบ่
กินเหรอ
เออแซ่บเนาะ
นิดหน่อย
สุดยอดนะ
จะต้มมันบ่ซื่อ
กับปลาไหลพอดูมากมาเอียน
แม่นปลาไหลต้มเป็ดก็แซ่บ
เพราะว่าก็สิมาเนี่ย
บ่เป็นต้มเป็ด
ก็สิมาเนี่ยเนื้อมันนี่มันนี่มันบ่หำแขวบ่มีก็ลืดลวดได้
แม่นรูด
เออ
มันมุนเนี่ยมันเละเด้
แขวมีนี่โอ้ยยังมัก
นี่เดียวนี่เดียวนิด
แม่น
ขนาดนี้จะไปว่าไปต้มเป็ดบ่ได้
เฮ็ดแบบนี้นะ
เฮ็ดแบบสูตรนี้
นุ้ยปลาไหล
เป็นด้วยก็เป็นแบบนี้แหละ
นุ้ยปลาไหลเอาคลิปนี้ก็ฝากไปเท่านี้ครับผมพี่น้องไปพ้อคลิปใหม่ครับ